สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ ฝนหยุด <laughs> ฝนหยุดแล้วเข้าสวนค่ะ โอ้ย เมื่อกี้นี่ฝนตกแรงคักพี่น้อง ตกมาคราวเดียวน้ำเต็มถังเลย บุ๋ม บุ๋มรองน้ำไว้ ตกแรงคัก คือสิอยากตกแรง ฟ้าก็ร้องมาเหิมเหิม หลังจากฝนเซาตกใหม่ใหม่รู้สึกว่าสดชื่นมากเลยค่ะพี่น้อง เวียกก็ยังเฮ็ดบ่แล้วอยู่ค่ะ ขนดินยังบ่แล้วเลยฝนตกรำก่อน บักพริก บักพริกเรา พี่น้องค่ะ พู้นล่ะเสียงนก ตอนฝนตกตกแรงแรงมันพากันไปอยู่ไสคือเงียบแท้ ฝนหยุดแล้วแตกบึ้มบั้มบึ้มบั้มมา สมกับมันอยากตกอยู่ดอกมันลมมาบักแรงหนึ่งค่ะ ลมมาฟ้าร้องฟ้าเหลี่ยมมา พาไปเบิ่ง บุ๋มขนดินบ่แล้วเลยค่ะพี่น้อง พอดีแล้ว สิได้ปลูกเลย ฝนตกมาใส่ หว่างใดนี่บุ๋มก็ตักได้สามสี่พลั่วค่ะ ตักได้สามสี่พลั่วหลังฝนหยุดก็มาจับโทรศัพท์ถ่ายวิดีโอ พอดีล่ะบุ๋มว่าสิลากสายยางเอาน้ำมาใส่ว่าซั้นฝนตกมา ฝนตกมาใส่พอได้เปียก เบิ่งทางนี้บัดนี้ โอ้ย สิแล้วเวียกบ่น้อมื้อนี้น้อ มันคือสิขนออกบ่เบิดดอกนี่ ขนไว้ไปใส่แปลงพู้นพอได้ปลูกผักแล้วก็ดินแปลง ซุมที่เหลือย้าน ย้านแม่นได้ตักใส่ในกระสอบพักไว้ก่อนค่ะ ค่อยเวลาปูพื้นปูหยังค่อยเอาย้ายดินเทดินลงใหม่ ปลูกผักต่อ ย้ายออกย้ายเข้าอยู่เนาะ ย้ายออกย้ายเข้าแล้วก็ย้ายเข้าย้ายออก <laughs> แปลงนี้แหน่ค่ะ แปลงนี้โหระพาก็ใบหล่น เนี่ย โหระพาใบหล่น เพลี้ย เพลี้ยจับอยู่นั่น เพลี้ยกับมดเจาะ ใบหล่นถิ้มเบิด เดี๋ยวจะได้มาเก็บไปไว้ เปียกเบิด ขนของนำก็บ่ทันลมมาแรง เก้าอี้ เก้าอี้อันนี้ก็ตากฝน เอาล่ะบัดนี้ แดดมาเดะค่ะบัดนี้ ไสล่ะพระอาทิตย์เมื่อกี้ยังเห็นแวบแวบอยู่ หรือมันสิเทมาอีกมื้อแลงก็บ่จักค่ะ เมื่อกี้นี่มันเทบึ้มลงมาบักแรงเลย พู้นล่ะเสียงนกจ๊อบจ๊อบจุ๊บจ๊อบอยู่ จักเว้าหยังกัน มีความสุขซั้นแหล้ว อากาศดี โอ๊ย คลิปนี้บุ๋มบ่ได้มา อั่น มาโดนดอกค่ะ ไปกันเด้อ ไปหาเฮ็ดเวียกต่อก่อนค่ะ เดี๋ยวเวียกสิบ่แล้ว เฮ็ดทีละนิดละหน่อย เฮ็ดไปนำพักไปพร้อมเนาะค่ะเนาะ ไปกันเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ